รายการพิเศษวันนี้ยังอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะคะมีการพัฒนากันในระยะที่ 2 แล้วนะคะจะมีทิศทางในการพัฒนาอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
จังหวัดกาญจนบุรี เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ได้รับการกำหนดให้เป็นพื้นที่สำหรับจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษระยะที่ 2 จากเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนของไทยที่มีทั้งหมด 10 พื้นที่ โดยกาญจนบุรีนั้นมีพื้นที่เชื่อมโยงกับชายแดนของประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศเมียนมา จุดเด่นของพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษกาญจนบุรี คือตั้งอยู่ห่างจากตัวอำเภอเมือง 65 กิโลเมตร มีทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3229 ซึ่งถือเป็นทางหลวงสำคัญที่ใช้คมนาคมเชื่อมต่อกับหลายพื้นที่ และยังมีพื้นที่ติดกับพรมแดนไทยเมียนมาห่างจากจุดผ่านแดนเพียง 4 กิโลเมตร ที่สำคัญคือตั้งอยู่ห่างจากนิคมอุตสาหกรรมและท่าเรือน้ำลึกทวายของเมียนมาเพียง 138 กิโลเมตร ในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษจะแบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 โซนด้วยกัน คือโซนที่ 1 พื้นที่จำนวน 1,200 ไร่สำหรับสร้างด่านศุลกากร สถานีขนส่ง สถานีบริการสินค้าเชื่อมทางถนนและรถไฟ โซนที่ 2 พื้นที่ 2,500 ไร่ จะถูกพัฒนาเป็นนิคมอุตสาหกรรม และมีแผนขยายเพิ่มอีก 3,000 ไร่ในอนาคต ส่วนโซนที่ 3 เป็นที่อยู่อาศัยของคนในพื้นที่ ตั้งเป็นหมู่บ้านชายแดน โดยตั้งเป้าให้ประชาชนในพื้นที่มีส่วนร่วมกับเขตเศรษฐกิจพิเศษ เพื่อเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษกาญจนบุรีจำนวน 8,193 ไร่นี้ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่สามารถพัฒนาเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคตะวันตก ทั้งในด้านการค้า การลงทุนชายแดน ศูนย์กลางโลจิสติกส์ ที่สำคัญคือสามารถเชื่อมโยงต่อไปยังเมืองต่างๆของประเทศเมียนมาได้อีกด้วยค่ะ